อันนี้มัน อันนี้
ร้องเพลงที่มาทัน
นี่ลาย อันนี้ลายอันนี้เล็ก
มาทันร้องเพลงสิ อ่าร้องเพลงสิ มาทันร้องเพลง
จิงโก้พิงโก้เบ้ จิงโก้เบ้ได้กินโบอูเวกลา
ร้องให้จบสิ
จบแล้ว
จบแล้วเหรอ จบจริงอ่ะ
เดี๋ยว พระ เยซูพระ ปุ๊บปุ๊บ
อันนั้นสีอะไรรู้ป่ะลูกลูก
ปุ๊บปุ๊บ
ลูกแก้วสีอะไร
สีเขียว
สีเขียวซะที่ไหนเราสีเขียวอันไหนชี้ให้ใหม่สิอันไหนสีเขียว
นี่เป็นสีเขียว
ไม่ใช่อันนี้สีทอง
เออเออ
ไหนสีเขียว
นี่ตรงกับเรา
เออสีม่วง
นี่ตรงกับเรา
ใช่อันนั้นน่ะถูก
นี่ตำตำตำ
อ่ะสีดำถูก
นี่สีเขียว
ไหนสีเขียวชี้ใหม่ดิ
อันนี้
ใช่ถูกต้องสีเขียว แล้วมีสีอะไรอีก
เออ
เอาสีอะไรอีก
สีชมพู
สีชมพูไหนสีชมพู สีชมพูอยู่ไหน
ไปแล้วข้างนี้
อ่ะสีชมพู ไหนไหนไหน
ข้างหลัง
อันนั้นสีอะไร
ลุย
สีอะไร
สีชมพู
สีม่วง
สีม่วง
อ่ะข้างบนบอกใหม่สีอะไร ข้างบนเนี่ยสีอะไรมาทัน ข้างลูกเนี่ยสีอะไร
เออ สีไม่อยู่
สีทอง
สีตอง
อืม
อันนี้สีแดง
นั่นสีแดงใช่สีแดง
ก็พูดไม่ได้
ข้างบนสีอะไร สีอะไรเอ่ย สีชมพู สีชมพู
ข้างบนมีดูก็เราอีก
อ่ะดุ้งโคตรเบาอยู่ไหน
ข้างหลังเลย
อ่าใช่ถูกต้อง